สบายดี มื้อนี้เฮามาພົບກັບຊ່ອງຫົງ จ่าอีกแล้วมื้อนี้หงจ่าสิมา
นะคะมาสั่งกันได้อยากให้ลองชิมนะคะ อันนี้ดี
อันทางหลังเซ็นทรัลเด้อนี่นะมางานลอยกระทงแหม
ร้านนี้บอกเลยใครที่เป็นสายเผา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาอัน
ชอบเผา
ลอยกระทงนำหงจ่าเด้อแต่ว่ายังบ่ทันได้ลอยเลยนะหาก็เข้ามาแหม
ค่ะใคร เผานะคะมาร้านนี้
คนหลายหลายแหมพี่น้อง
พงเผาเกลือตัวละ
หลายขนาดเลยคนน่ะ
จะหมดแล้วเหลือแค่นี้ถ้าอยากทานใหม่ก็ต้องมาพรุ่งนี้
ผู้ทางนั้นก็หลาย คนหลายแหม
ปลาใช่ไหมตัวใหญ่
แนวกินก็หลาย
ปลาตัวใหญ่นะคะ
แนวกินก็หลายแนว
หอยแครงหมดเลยค่ะ หอย 20 10แถม2นะคะหวานมากนะคะไม่ใช่หอยธรรมดาธรรมดา
คนก็หลาย
หวานมากเลย
ไป
หอยขาวก็มีหอยหวานหวานนะคะกล่องละ100สายเผาต้องมาด้านนี้นะคะ หาซื้อกันได้เลยใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วนะคะดิฉันจองว่า
เนี่ยหม่องลอยกระทงกะ เขาเจ้าได้กระทงมาแล้วแต่ว่า ข้อยยังบ่ทันได้ไง ยังหากระทงยังบ่เจอ
หน่อยค่ะเจ๊หมายเจ๊หมายซีฟู้ด ทำไมทุกคนยืนไกลเจ๊มากเลยอ่ะก็มาลุ้นใกล้ๆดิเจ๊ดิฉันบอกให้นะคะก็มีปูค่ะอันนี้นะคะมีหอยนางรมด้วยมีปู
อ๋อมีปูข้างหน้าเพิ่น
เนื้อเนี่ย 250 380อันนี้มันต่างที่อะไรคะเจ๊380นี่คือ ปูไข่อ๋อโอเคถ้าเกิดใครอยากทานปูไข่ต้องเป็นอันนี้นะ380ปูเนื้อปูเนื้อ ปูเนื้ออันไหนเอ่ย อ๋อปูเนื้อจะแยกเป็น250กับ 450
คนหลายหลายแม่พี่น้องมาแน่อ๋อ
นะคะหลายคนยืนเลงอยู่นะคะอย่ายืนเลงไกลมาถามเจ๊ดีกว่าเจ๊เหงานะคะปูไข่380ถ้าปูเนื้อใครชอบทานเนื้อแน่นๆเขาเรียกว่าเปลือกบางๆเนาะกระดองบางๆหน่อยนะคะ250 450 450 ตัวใหญ่กว่าหน้าดิฉันเนี่ยค่ะบอกเลยนะคะ
หาคนบ่เจอ <laughs> หาหมู่ยังบ่พ้อแม่
นี่ ใครชอบทานปูต้องมาร้านนี้กุ้งก็มีกุ้ง180นะคะหอยนางรมทรงเครื่องกล่องละ70
ปู
2กล่อง100โอ้โห กอดคอกันลดนะคะราคาพิเศษนะคะมีบัตรคิวด้วยเหรอคะ มีแจกบัตรคิวด้วยนะอ่ะก็สามารถชี้ได้เลยนะคะว่าอยากจะทานเป็นตัวไหนชี้เลยสดๆแบบนี้ชี้เลยเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หน้ามันมองฉันอยู่เอาตัวนี้ตัวนี้นะคะปูเนื้อแน่นๆ550นะจ๊ะโอ้โหสดจริงๆปูม้าเป็นๆก็มีกุ้งแม่น้ำ น้ำหัวมันนะคะสั่งย่างได้จ้ะ มาแล้วครัววลัยพร วันนี้ค่ะครัววลัยพรนะต้องบอกว่า เป็นอาหารทะเลที่สดจริงๆนะคะเพราะว่าคุณสามารถเลยว่าคุณจะเอาตัวนี้เอาตัวนี้ตัวนี้ ย่างนะคะแล้วก็มีปูผัดผงกะหรี่ด้วย มีปลาข้าวผัดปู ปลาหลามนะคะ แข็งกล่องหวาน850 กล่องกิโลกรัมค่ะปูน้ำหวานค่ะปูเปลือกมันเนื้อหวานนะจ๊ะแม่จ๋า550 กิโลกรัมเนื้อเองนะคะหวานดูสิ อันนี้เอาเนื้อหมูใช่ไหมคะหมายถึงหมู
เอาปะ
อันนี้ปูไข่ ปูไข่นี่หน้าเราเด็กเลยอ่ะ ใช่ สดมากจริงนะคะแล้วก็มีปู
เอาบอกกระทง
เอาโหลดแล้วอยากได้ก็เอาโหลดแล้ว อันไหนก็ได้
60 บาทดูก่อนได้เลยนะคะ ดูก่อนได้ค่ะ 60 บาทเลยจ้า
เลยก็เอามาลอยกระทง
เอาว่าตังเข้ามี
ปล่อยทุกใบจ้า60 บาทจ้า ร้อนๆก็เลยจะไฟแช็กจ้า
เท่าไหร่คะ พี่อันนี้เท่าไหร่คะ
80 จ้า มาจากนี้ใช่ไหม ดูก่อนได้นะคะ
บอกเอา
อันไหม
ก่อนได้จ้า60 บาทด้านนี้เลยค่ะ
ไฟแสกเลยไฟแสกเลย
ไปเช็ค
ไปเช็คซื้อไปเช็ค
เท่าไหร่
กระทงมีแต่งามๆ จักแม่สิได้พ่อใหญ่นั่น
60 บาทด้านนี้เลยจ้า
สั่งเขาเอาไป
เออปะ
60ด้านนี้เลยค่ะดูก่อนได้นะคะ มาเลือกมาเลยมาซื้อกันเลยจ้า60 บาทจ้า มีโอ่งมีหัวใจด้วยนะคะ
หมูร้อนนะคะเอาไว้ของเซ็ตเลยโทร แล้วก็มีร้านแซ่บคลาสสิกนะคะวันนี้ก็น้ำตกทอดย่างมาหมดคอหมูย่างหมูยอลวกนะคะยำคอหมูย่างนะคะโอ้อะไรขายดีสุดคะพ่อค้าพ่อค้าขายดีสุดใช่ไหมแหมอยากมาขายของ นะคะส้มตำไทยไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำปูปลาร้าไก่ย่างข้าวเหนียวมีปลาร้าค่ะมีปลาร้าป่ะมีปลาร้าก็มีใส่ได้ใส่ได้แซ่บคักๆนะคะส่วนใครเดินมาในงานของเราบอกว่าวันนี้เป็นวันลอยกระทงน้องเขาขายกระทงกันที่ไหนขายอยู่ตรงนี้พี่โอ้โหดูสิ เต็มไปหมดเลยใครอยากจะได้กระทงนะคะ ร้านขายกระทงนะคะมีหมดเลยอยากได้กระทงอยู่ตรงนี้เองนะคะอันนี้มาซื้อกระทงกันได้มีรับวาดภาพด้วยนะคะวันนี้ใครอยากได้กระทงไปลอยกระทงก็มาซื้อกันได้สวยเลยทีเดียวนะคะอยากจะเดินเข้าไปทานที่โต๊ะนะคะสักเหยือกหนึ่งก็เชิญเลยนะคะที่สิงห์คอร์ปอเรชั่นหรือว่าจะได้ไปสัก tower หนึ่งก็มาเติมเต็มความสดชื่นกันได้ที่สิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะเชิญเลยนะคะรับรองว่า วันนี้ยาวๆเลยยิงยาวเลยนะคะยิงยาวเลยโอ้โห
นะ
มึงมีแฟน
<laughs>